สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
บางครั้ง
สวัสดีสวัสดีว่าเบิ่งค่ะ
สร้างบังคลาม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้สิเดินทางกลับบ้านคีรีเนาะสิเมื่อปากเซ่บ้านนี้
ตาม
กลับบ้านคีรีแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เออ
สิได้เห็นน้องดำเนาะมื้อนี้เนาะสิเห็นน้องดำในคลิปนี้แหละ
สี่จุดนะ
น้องพาไส้สิไปเที่ยวบ้านคีรี
นี่วะ
ไปเที่ยวบ้านคีรีนะพ่อแม่พี่น้องมาสิออกแต่เช้าสุดท้ายจะสวย
มาลองกินเอาอันนั้นด้วย
สลอดสะเลเอียง
แบบไหน
เอา
มาแบะซื้ออะไรฮะ โอ้
เขา
บังคลามพ่อพี่น้อง
น้ำมีบอก
เออ
ตัวนี้นะเออกำสองขาวสองตัวนี้นะกำหนึ่งขาวสอง
อันเท่าไรนี่
มันหนึ่งเศร้าพันสี่
โอ้
โอเค
สาวพัน
เอาจักมันเนาะ
เอามาเดียว
มาเดียวเหรอ
มามา
ตัวซีบ่
เขาเจ้าขายบังคลามพ่อพี่น้อง
รถเขียบ
โอ้
โอ้ยสาธุพ่อใหญ่
เออ เขาเจ้าขายบังคลามอยู่บ้านบ้านยังนี่บ้านบ้านยังนี่จ้า
โดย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  สาธุ สาธุ
อู
โดย้สาธุ
เขาเจ้าขายบังคลามพ่อพี่น้องบ้านยังวันสว่างบ่นี่แม่นบ่บ่แม่นเฮ้ยบ้านยังวะ
สว่างเลย
เออบ้านสว่างพ่อพี่น้อง
สาธุ
เบาซ้ำจมเอาเนาะมาแบะซื้อบังคลาม
จำเอี้ยอาจจะเลยคลายนะไป
เออ
แวะซื้อบังคลามนะพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้ ไปบ่ข้ามมาบ่ผมเด้อแล้วก็นุกมือแท้ โอ
เออเราก็หาย้พ่ออันนี้เนาะ
โชคดีจังเลย
มาซื้อบังคลามเนาะหายพ่ออันนี้ ผาซ้ายผาซ้ายเป็นจะได้ความรู้สึกต่อดิสิเดี๋ยวไปหาหนองดำ
อ่านี่คืออันนี้แหละ
สิเล็กๆสิไปร่วมโตกันเนาะเหมือนนี้เนาะ
โอ้ยบ่ได้เอาถุงใส่เนาะสู
ฮะ
ลืม
ลมก็พัดหาอยู่อื้อๆนะทุกคนเอาแวนขึ้นซะ เอาแวนขึ้น
ใช่นี่เลยวะนี่
นี่
เอาอีกแล้วแนวกินใส่ได้ดีกว่า บ้านใหม่สบายดีพ่อพี่น้อง
ผู้ว่อนในลูกเหรอ
เออ
เจ้าบ่ได้เอานะออกว่าซะ
มื้อนี้มื้อนี้บ้านใหม่สิไปบ้านคีรี
พอเป็น
เอาเบิ่งค่ะ
คันกระเจียว
เอาดังๆมันสิบ่ได้ยิน เอ้ยบ่อยากคนว่าอุซับ <laughs> ผาใส่สิไปหาหนังดำมื้อนี้ สิได้ไปพอกันอยู่บ้านคีรีพ่อพี่น้องตอนนี้กำลังออกเดินทาง ออกเดินทางนะฮะ ไป
ลงมาแล้วลูกมาน้ำตาลยืน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่ช่องน้องสุขพีเอ็ม เมื่อหอดบานเดียวสาวสุขสีไปถ่ายคลิปตาม เอฟ ซี บอกเนาะที่ว่าให้สาวสุขเบาไทยเบิดเบิดคลิปเนาะสิไปสอบไปก่อน <laughs> ฉันต้องพูดไทยนะท่านผู้ชม <laughs> พาใจของเพลงเดี๋ยว
แกนตกลาวอยู่
<laughs> ลูกลูกซอดกับแม่เนาะ ลูกซอดก็ไม่ใช่นะ ลูกหลอดท่านนี้ ตอนนี้ก็เดินทางนะฮะท่านผู้ชม เปลี่ยนจากพ่อพี่น้องเป็นท่านผู้ชม <laughs> แดดแจ๊แดดแจม เดินทางไปกันอยู่ห้าคนเด้อ ห้าคนนะฮะ
เอ้ยผมก็ขับเป็นตอนแดนเลยนะ
ไปยัง เป็นยัง
ของเพลง <laughs> เออ
ห่วย
มีกำลังใจจังเป็นนี่นะ ร้อยกิน
เอฟ ซี กับถาเบิงสาวสุกเบาไทยอีกเนาะถาถาเบิงสาวสุกพูดไทย พูดไทยไม่เป็นนะ ฉันพูดไทยไม่เป็นนะท่านผู้ชม คือเออเขาสิไปแหวะอยู่ใส่เนาะมือนี้ <laughs> มือนี้สิมือนี้สิไปแหวะหาขี้แกบ่ ป่ะ ถ้าอย่างนั้นเขาก็สิไม่เว้ายากนะ ไปพ้อกันอยู่คีรีเลย หอดกับสิประมาณจักหมู่กับบูเนาะ ตอนเมื่อกับสิบ่กับสิบ่สาปานใดเพราะว่าสิบ่มีบอลแบหลาย ฉะนั้นเราก็ถ้าไปพ้อกันอยู่เพื่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเขาสิบ่เว้าหลายเนาะสิขี่รถ ไปกันเลย และนี่มันก็ฮอดหม้องซื้อปิ้งไก่แล้วเฮาสิซื้อปิ้งไก่ไปฝากแม่ยายปรุงนะทุกคน <laughs> ใหม่เท่าไหร่นี่
ตัวใหญ่ห้าสิบ
พี่ซะ
โดย
อาชีพบ่นี่ เออมีแต่ปิ้งใหญ่นี่บ่
ฮะ
มีแต่ปิ้งใหญ่นี่บ่
ตัวหน่อย
ฮะ
สี่สิบห้าก็ได้
สี่สิบห้า
โดย
โอ้ ใหม่สี่สิบห้าพันกีบพ่อพี่น้อง ฮอดหม้องซื้อปิ้งไก่แล้วเนาะ
มันจะตก
สี่สิบห้าพันนะท่านผู้ชมนะป้า
อาจจะตก
เอาตัวนี้
โดย
อย่างสิเจ๊ตัวนี้ ตัวเนาะ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วพ่อพี่น้อง อีกไม่นานเราก็ฮอดแล้วนะ <laughs> อะไรปิ้งไก่มาฝากแม่ยายปรุงเนาะ
จ้าขอบใจ
<laughs> ไปกันเลย
เออเมื่อกันจะ
ยังอีก
เมื่อกัน
เห็นบ่ เห็นบ่บัดนี้
เออบ่เห็น
โอ้ ใช้กินยังฮะ
มันจะเป็นแบบนี้
เอาอัดประตูบนแน่นนะฮะปะ
โอ้ย
อิหยังอะไรนี่
โอ้แม่โดนโดนโดนแล้วมันมาแล้ว
ปลาใช้ ปลาใช้เมื่อยบ่สบายดีพ่อพี่น้องนะ
สบายดีนะ
เมื่อยบ่ กินยังอะนะกินยังฮะ เดี๋ยวกินยังฮะ
กิน
โหอย่าพาเอาเต้ชู
โอ้
<laughs> มันจะติดลิขสิทธิ์นะทุกคนเอามาซื้อปีกไก่ให้แม่ยายปุ๋งแล้วก็ไปกินนำกันนะทุกคน มันน่าจะขู่แค้วกันอยู่นะ <laughs> ป่าจะเดินทางต่อกันเลย ซื้อปิ้งไก่ไปฝากแม่ยายปุ๋งกับน้องดำ
อร่อยเลย
ลากันไปข้างหลัง
อืม
อ๋อลงไปข้างหลัง
ออกไปไม่ใช่เลยเนี่ย
เออลงไปแท่นั้นแหละ อีเตี๋ยมันเอาว่าอยู่นอกเด้ดิ เกิดเพื่อพี่น้องกินปีโป้ เฮ้ยพี่น้อง สิบดิน้ำน้องดำ บ้าบุเหรอ
ฮะ
น้องดำ
หนุ่มล่ำ
<laughs> น้องดำ <laughs> สเปคเลยอ่ะ ปะ มากระดูกแต่นอน <laughs> ลูกแต่นอนพอแผ่แหวะมา มึงละแคนตัว กินอย่างเดียวกินสุดทางเลย เยอะไปเลย มันตามกล้องได้ไหมอ่ะมองนี้ บ่ได้ดอก นี่นะท่านผู้ชมยังขี่รถอยู่ ขี่ขาดใส่ใส่สมูทอก จับกล่องลังเอา มันน่าจะเห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ ไม่ เมื่อยป่ะไม่
ไม่ครับ
ขี่รถซองลอยลักเข้าไปพี่น้อง
อันนั้นตีนเบื้องนี่จะไม่ดูแล้วว่าเลย
ตอนไปขี่รถจักรเนาะ
ฮะ
ตีนรถจักร
เป็นยังมันเป็นยัง
มันบ่ได้เดือนแล้ววะเลยไม่เบิ่ง
ไม่ได้เดือด
เดือดแล้วมันหมัดอยู่ดิ
เออเออมาเดือนยาจ้ะ
ไม่นานมาก
ป่ะเดี๋ยวเขาก็หอดเฮือนแล้วทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้คือฮอดทางเข้าเฮือนเขาแล้ว หนึ่งสี่แปด จ้าเอ๋เมยกงมาเสียเดียน
ยาย เอา
ตำแล้วแสดง
ทำเอวอยู่แล้ว
พอยังกี้เราอยู่เฮือนไหมอ่ะ มีใครอยู่เฮือนไหมอ่ะ นี่ฮะทุกคนท่านผู้ชมก็คือเฮือน
เอาก็สิเข้าไปได้วะ
เขาจนหลงแล้วเอ้า มันคาขี้ดินไม่ยปุง เขาต้องลงกันไหม
อาม่าบนสอง
มีนู เฮ้ยยู เขาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง
เขาทางเหรอ
เอ๊ะ
ไม่เบิ่งอันถืออยู่ว่าจีนบ่ตกของ
โบไม่ได้ตกอหย่างเลย
ไม่ได้ดี
โอ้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 อืมจ้าเอ๋พ่อแม่พี่น้องเขาฮอดเฮือนแล้วนะคะ ท่านผู้ชม
เอาเอาอีอีอีน้อยๆมันอยากลง
ท่านผู้ชมค่ะ อย่าฟ้าวอีน้อยๆก็อย่าฟ้าวติล่ะ โอ้ยท่านผู้ชมไม่ได้เฮือนแล้วนะลงมาสิ เตี้ยเตี้ย
เตี้ยเตี้ย
ลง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  อีเตียนเผาไปหาพ่อยังกี้ ลงมาลงมาลงมา เว้ย <laughs> ฝาไซมาดินบาดขี้ดี
อาเป็นสีแดงสีแดง
ยายมาจากมันศอก จ้าเอ๋อันนี้คือหมานะท่านผู้ชมค่ะ
โอ้ยลงแหวก
เอามา
<laughs> วันใหม่ว่าดินบานคีรีฮะ
ลงมานี่ จะเอามาลง
เอามาลุง นี่พ่อใหญ่กี้พ่อพี่น้อง
มาพี่มาดักไปกันเถอะเพื่อน
ทำมาหัวบานคีรีแล้วตอนนี้ จื้ออยู่บ่หรือว่าลืมแล้ว <laughs>
ไปบอกพ่อจะมาเอาของลง
เอออย่าเผาก่อน ฉันยังเมื่อยอยู่นะ ป้าพ่อใหญ่กี้ <laughs> ผู้ขึ้นไปผู้ละสองสองสหายแล้วขึ้นไปเถิงนะพ่อแม่พี่น้องคือท่อน้องดำเพชรย่าหน่อย
ต่างถั่วไอ
ป้านี่ซูมเข้าไปไกลๆหอดนั่งหัว <laughs> ขึ้นไปเบิ่งหนองลำแล้วบัดนี้ นี่มาลงเพื่อเลยจากว่าที่ประโยชน์สองทิศ
ป่าดงไทยบันที่
<laughs> ป้าเต่าบอกได้มันลางานไปสองทิศไม่ใช่ปรุงมามึงนี้โดด <laughs>
บัวสำนุกตะเนาะมัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไม่ใช่ปรุงป้า เอฟ ซี บ่เห็นหึงนะแล้วตีเตาคือเก่านะพ่อพี่น้อง ป้าเฮาย้ายทีมมาจากบ้านซอกมาอยู่บ้านขี้คือเก่านะ ไม่ใช่ปรุงก็ตีเตาคือเก่า เจ้าก็สบายดีเด้อติ
สบายดี
บ่เห็นหึงแล้ว
แม่ยายปุ้งมาบ่สบายปานใดเงินบ่มี
เอฟซี ขึ้นฮอด <laughs> บ่สบายปานใดเงินบ่มี
สบายปานใดเบิกเงินล่วงหน้าไปอีกเต้า
<laughs> เราตีเตาคือเก่าเอ้าอีพลไปใส่แม่
ฝนก็ไปเที่ยวกันหน้า
ทำไมไปอีกแล้วอ่ะ
ไปหัวคู่กันหน้า
โอ้โห เอามาหอดกระเบิงเมปรุงตีเตาเลย
โอ้มันไปพูดมัน โอ้ยมันตีเตา
มื้อแรงเขาสิเฮ็ดอันน่ะกิน
ที่สุดมันน่ะ
ดาดซีน <laughs> ซื้อแต่ผักใหม่ไปให้ปรุงกิน <laughs> ก็พอนะ <laughs> แม่ปรุงแล้วบ่ได้แล้วบ่ได้คืนหอนหรอกพ่อพี่น้องแล้วว่าบ่มีคนแปลงเตาแล้วบ่มีเบียกแล้วบ่ คนขี้คร้านทิ่มเบียกแล้วบ่ ไปไปเบิ่งน้องลำมันนี่ มันเฮ็ดอีหยังอยู่เทิงเฮือนนะคะน้องลำตอนนี้โปะขนป่งหรือเปล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อตีแดะโอ้ เอฟ ซี บ่เห็นจะโดนเป็นสาวแล้ววูบ่แม่นเอาปินมาสบายดีดีๆในเบิ่ง
สบายดี สบายดี
แหมนี่น้องดำพ่อพี่น้องเฮามาโผล่กันนะเนาะ มาแต่บันซอกมาแต่บันซอกน้องดำล้างถ้วยวะค่ะ ล้างถ้วยล้างร้อนๆนี่เด้อ มื้อแดงสิเฮ็ดซีนดาดให้กินมื้อแดง
เชื่อป่ะ เชื่อป่ะ
บ้านใหม่ก็มาแล้วเนาะ บ้านใหม่ผ่าใส่มันก็มา ไป
ฉันจะไปเบิ่งมัน
ป้าน้องดำหัวยิงคือเก่าเนาะแล้วก็ดำคือเก่าแฮ่หยอก อู้ผมเรา ลืมงอเนี่ยแล้วทางหน้ามัน
ของมันก็เป็นตะเฮิงแล้วเพราะว่า
โอ้น้องดำล้างถ้วยพ่อพี่น้อง
มันเสียเด้
พ่อแม่พี่น้องตอนนี้เรามาฮอดเดือนแล้วแล้วเราก็เมื่อยแฮงนะ
ทุกคนเกินต้าน
เรากับสิไปอันนั้นไปค้นเครื่องลงเอาหน่อยถือกล่องให้นะ
แบบนี้
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เรามาฮอดเฮือนฮอดบ้านคีรีแล้ว
เพิ่นมาเบิ่งคอมเพิ่นเอง
<laughs> เออว่ายึงเนาะว่าเนาะเนาะ เบซื้อปิ้งไก่มาให้มีปรุงกินแล้วตอนแรกเขาสิเฮ็ดซีนดาดกินพ่อพี่น้องเพราะว่าเขาซื้อซีนหมูมาลองหมอใหม่พ่อพี่น้องแล้วก็เขามีเรื่องสิเว้าอีกเนาะตอนแรกแต่ว่าตอนนี้สาวสุขอตัวไปเก็บเครื่องลงตะลุดก่อนเนาะมันอยู่มันยากพ่อพี่น้องเขาสิตัดผ่าไปตอนแรกเลยเนาะเพราะว่าเขาสิเฮ็ดซีนดาดกินพ่อพี่น้อง
เฮ็ดเป็นกัน
ไป เขาสิบ่ขี้คุยในเด็ดขาดโอ้ยไปเปล่าเด้อ
ใช้ได้
ไผอยู่นอกบ่ได้กินเด้อ
เฮ้ยพี่น้องตัดภาพมาตอนนี้ก็คือหอดเฮือนแล้วเนาะครบนะครบตานี่ก็ยุกยุกยุกขั้วมาแต่วันซอกเนาะนี่ก็มาคือกัน <laughs> มามาอยู่คีรีอีมือนี้ มากินอยู่บ้านคีรี
สวัสดีพี่น้อง
เดินทางมาไกลมากินสีดาบ ใครอยากเห็นน้องดำผู้เดินน้องดำน้องดำกินมาใส่กล่องนี่
คนถามหาร้ายเลยน้องดำ
เปลี่ยนเปลี่ยนไส้ใหญ่ใหม่
โอ้ดานผมมันเห็ดเป็น
เอาผัก
มีแต่น้องดำอ้ายดำจักอยู่ใส่
โอ้ยโอ้ยพญานาคอยู่ข้างนึงเด้อจะเห็นจะบ่เห็นกล่องเฮามันบ่ทั่วถึง พญานาคสบายดีพ่อพี่น้องนะจี้ป้ากี่คุยนะเจ้า
สวัสดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินหมอหอน้ำกันเด้อ
ขอบคุณฮันซากลับมาคือเก่า
เอ็มันจับหลุดใหม่ขี่เป็นมันกันแน่
กินน้ำกันเด้อพ่อพี่น้องแซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้ครบนะครบตาเพียบ
แล้วซุกเราเดี่ยงมาแต่สวรรค์
เจ้าเป็น
วู้ฮู้
ขี่ขี่ขี่เลย
คอยอุ๊กได้ขอคอยอยากป้อนน้องหมอผมเบิ่งกูจับให้ออกเบิ่ง
ไผ่ก็คือมันไม่แห้งนะทุกคน
พักเล็กใส่จังไหน
หมอไหมพ่อพี่น้องนี่หมอไหม
แต่โดด
เห็นอยู่บ่เลยเนาะ
ยุบมาพัก
ละน้อย
จะเริ่มฉลอง
เห็นแต่กระตาพัก
กูว่าเนี่ยกูเดียวเห็นเตากูได้กู
เอากระตาพักไปเลย
เอาลงมาแล้วพัก
แค่บุโคอะไรกู
มาสนะดึกเลยพ่อพี่น้อง
จำเลย
ชาติ
วันใหม่เอิญพ่อพี่น้องกินไปตีผู
เออนั่นไม่ล่ะ
เอิญแน่ใหม่เคลื่อนกล่องมาจากมือนี่
ตู้เย็นที่ก่อน
แต่ละมือคือจังเอิญอยู่
มีได้เลยมีได้
อาแซนมาอยู่เบื้องนี้เนาะ
โอ้กูติดเตาแล้วก็ดีวะ
โอ้ยสู้เลยจี้ก่อนจี้ก่อนจี้เอา
ดึกดึกกินพักลิฟ
อันนี้ก็น้องแม่บุญเทนที่พี่พี่
ว่า
มันว่าเป็นคือมือเนาะเล่งมันเล่งสุดเด้อบ่บานี่
รู้แล้วมันไฟต่อมันเนี่ยนั่นแหละ
โตสามโตไผ่ตอนบ่แห้ง
ปักเสียบแรง
หน่อยยากเลย
ไป
สุ่มๆเนาะจิบ
เอาเลยแม่ซื้อเอาเลยแม่เฮ็ดหมูจ้องค่ะใช่แล้ว
แกบอกว่าเมื่อเอาเด้อ
บ่ดีให้เราล่ะ
เกี่ยวกับว่าท่านไหนกินดอกพระเจ้า
แล้วก็เบิ่งนี่ไปทูยังแข็งคือเก่า มันจะสิเอาใส่ปากให้มันเปียกไว้หนึ่ง
ใช่
ผู้ดังกากันนั่งเนาะผู้กินก็สิอิ่มนะ
ขี้มันแก้ไหม
ใช่ละอันนี้แป้งนะ
มามา
เอามาพอดเลย
กินเอง
โอ้ย
มามา
เอา
อาขีบให้อีน่อยๆก็
แม่เรามาขี่รถกลับไปเมื่อกี้นี่
มันหนาวมาแต่
มามา
คนมามลังพ่อพี่น้องจ้าคนมามลัง
ห้ามองขาวหลุดพ้น
ไก่ไหมไปไปมาส่งมึง
อีสานก็เป็นเป็น
มึงก็ไปทุกไปหยาเขาอีก
คนแบบ
มึงมามาท่านดิ
เอาไปบักเสีย
คือจังแบ่งไปเป็นชะบางอย่าง
ก็ดีเด้เบิร์ดสนิทเด้อ
ฉันคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะเบิดอารมณ์แล้ว
กินนี่
ถ้าเดียวมันก็บดอยู่แล้ว
จับกูเห็นกิน
กินข้างนี่ก่อน
ตักเอาเต้
เบิ่งมึงเบา
เอาลงแล้ว
คือว่าตอนนี้จะเอาไปต้มใส่ไผ่เองเนาะเพราะว่าหมอมันบ่หอน
ดาคุณเมื่อก่อนเด้อล่ะ
โดยโดย
ใส่ดา
ตอนนี้น้อยอิ่มแล้ววะล่ะ
เอาให้มันแน่อีไซอี
อิ่มก็เลย
อีไซอีไม้
แม่
เอาละเอา
กินยังใจละ แล้วว่าก็กินยาอันนั้นน้ำคอจ้ะ เศร้าเจ็บท้องเลย
เจ้าได้ไหม
เอาหวยรับกันเนี่ย
ปั่นกันกิน ไปมันบอกอ่ะนะ ไฟไม่พอแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้สิได้ออกอากาศอยู่แล้วมันเป็นแบบซึมๆเศร้าๆจะได้กระบูเนาะ
เด้อสุกเอ้ย
ซาพอนกับปินดังใส่กล่องไว้พี่น้อง
น้ำไม่มีละ
ไปกินหอดซาผล
เว้น
จักแกจักขีด
นี่นะนี่นี่รอบอันนี้
ไป สาวสุไปอยู่สวรรณเขต
เห็นอยู่ได้คอมเมนต์ทางคิดหอด
เยี่ยมไหมแน่
สองติดเนาะ เอฟซีว่ากินหอดซาพล
วนไอ้บุ้งได้
ซาพล
มาแล้ว กินเขาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวสิบอกนะ
วัน
มันมาร่วมเที่ยวเสื้อซ้ำไปสิไปลวกเสื้อไพ่ เพราะว่าไพ่มันไม่แห้ง
ลบปป้องไง ลมคุ้ม แล้วก็เสร็จมัน
พักมันอยู่ก่อน
ไงระวังลม ตามต่อเลย
ไม่เอาเจียวมาให้ เสียบอีกเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยกระเสียบคือกันเนาะไผ่มาแห้งกับเสียบคือกัน พี่ร้านเขาพี่น้องติ
มันนั่งอยู่บ่เกี่ยว
เออคือเออ
ไม่ ไอ้ว่าเจียละ
เอาวะล่ะ
เดี๋ยวนี่นี่เต้าห้องแม่นี่นี่
เห็นสาวคนอยู่ในคลิปสาวสุดเลยพี่น้อง
นี่ดูนี่นี่ ฮัลโหลนะ
ใส่ปลาลูกอยู่ในแม่มือ ใส่ปลาอีนอน
เขาอิ่มเลย
ตัวนั้นมีสะเออ
เราใส่กัน
จากที่ได้กินซีนดาดไปซีนจุ่มแล้วเพราะว่าจุ่มน้ำหมอไปเลยเอาไปลวกเองก่อน
เอาแม่โคตรแม่
เมื่อกี้มันนางจะเขียวไหน
ไปเนาะ พักข้างได้หมอนใครที่ไหน
อ่ะจนแบบนาแหกแบบจะสีเลือดแหกเลย
ไม่กิน
ของบดีนะของเธอ
ใช่อิ่มแล้วว่าใช่ นะคะ
ไปสู่ข้อหาม
ไม่ไม่เพื่อนกูปิดบ่
ปิดเบิร์ดไพ่นั่นนี่เขาปิดเบิร์ดยังแต่เขาสิปิดดอกเลยก็ไตแพทกินเพื่อนพี่น้อง
หมอกที่บ้านยังไง
คลิปนี้ซาสุกสิขอลาไปนั่งถาสีนก่อนเนาะหาสีนซุก พอพี่น้องก็เบิ่งซ้ำนี่แหละ คลิปนี้เบิร์ดเพียงซ้ำนี่แหละซาสุกเดินทางมาไปสวรรณเขตเนาะมาหอดบ้านคีรีแล้ว มาหอดแม่ยายปุ่งนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสิไปนั่งถาสีน พอกันคลิปนะพอพี่น้องสิไปเฮ็ดให้มันดีกว่า หมอนี่มันหอนได้ซ้ำนี่แหละบ๊ายบายเลยที่ซาคุณบ๊ายบาย
บาย